สวย
โอ้ยโรงเรียนอนุบาลเบธแฮม
ด่านดีด่านดี
ด่านนี้เจลินอีกอะ
ผมไม่อยากเอาเลย โอ้โหกระต่ายกระต่ายกระต่าย
โอ้โหกระต่าย อยู่รอบโรงเรียน
ไม่ถามจริง
ทำไมใกล้จังวะ
ยัง เฮ้ยใกล้ใกล้คักคัก ใกล้คักคัก ไม่ใช่ละใกล้แปลกๆละ
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ
อยู่หลังบ้านโรงหลังโรงเรียนเพื่อนลากมา
ยังปั่นอยู่เพื่อนยังปั่นอยู่ <laughs>
ไม่
ฉีกดีกว่า
ใช่ฉีก
ให้เพื่อนเล่นไปฉีกดีกว่า บ้านเล็กอยู่ไหนวะหาไม่เจอ
ไม่รู้
เออบ้านเล็กอยู่ฝั่งไหนวะ
ฝั่งตรงข้ามของโรงเรียนเปล่า
เออวะใช่จริง เล่นบ้านเล็กดีกว่า บ้านเล็กอุ่นใจ บ้านเล็กสเปค พักใจ
ใกล้เคียง
รูนไม่มีรูนไม่มีมาปั่นบ้านเล็กได้
ผมปั่นกลางถนน
ปั่นกลางถนนเลยเหรอ ทำไมเสียงร้องเขาดูน่ากลัวอย่างวะ
เฮ้ยมันมี ไอ้ perk ของมันอะ perk ของกระต่ายอะ
skill check ขึ้นแบบไม่เตือนอะไรอย่างเงี้ยป่ะใช่ป่ะ
ใช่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  ผมไปช่วยเพื่อน เรื่องของมันคือตัวรถถัง
ยังไม่เสร็จเลยสักเครื่องเลย
หน้าโม้มันซ้ำอ่ะ
<laughs>
คุณมากเอาวะ
วันนี้จุ๊กเก่งอยู่ ปล่อยเลยปล่อยเลย
มันซ้ำมันซ้ำ ซ้ำแล้ว
อยู่บ้านปาร์ตี้นรก
โอเค
เพื่อนจุกว่ะเฮ้ย หลงไปดิขึ้นข้างบนขึ้นข้างล่าง ขึ้นพร้อมๆกันว่ะ
เสร็จโอ้ยเดี๋ยวเพื่อน
เฮ้ย
ตอนนี้อยู่ไหนเนี่ย
อยู่บ้านสองชั้น
อ๋อฮะนี่บ้านสองชั้นตรงไหนเนี่ย
บ้านที่มันมีใต้ดินอ่ะ <laughs> พูดไม่ถูก เพื่อนจุกเพื่อนจุก ร้องเป็นท่อนเดียววะพี่
อืมน่าจะใช่
เอ้ย ขึ้นทางไหนวะเนี่ย
ผมปั่นได้คนเดียวอยู่ฝั่งนี้ป่ะ ใช่จริงด้วย
ดู
เฮ้ยเดี๋ยวเหมือนเจอโทเทมไฟ ไม่เหมือนเจอแล้ว ตีทีเดียวลง ไหม
สวย อีกคนทำอะไรวะ
ไม่รู้
ช่วยจนแบบ ไม่ไหวแล้วเพื่อนบอก
มันกลับมาซ้ำอีกแล้ว เอ้ยไม่ซ้ำแล้วว่ามาดิ
<laughs> เอาว่ะได้จุกว่ะ
ไม่ปาขวานเหรอไม่ปาขวานเหรอ
อยู่ไหนเนี่ยอยู่ใกล้ๆบ้านไหมเนี่ย
ไม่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 
ทำไมเสียงมันใกล้วะ
เฮ้ย อะไรวะน่ะ มันปาขวานทำเพื่อ
โอ้โหปั่นระเบิด what the fuck อยากได้300แต้มคืน
อยู่ปาร์ตี้ใช่ไหมอยู่บ้านปาร์ตี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
อ้าวโอ้โหแล้วฆาตกร เพื่อนลากมา
สวยสวยสวยเพื่อนลากเพื่อนลากมา เขาวิ่งเล่นกันอยู่หน้าบ้านอะ
น่าสนใจโอ้โหเสียงล้มไม้
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไอ้พักใจฝั่งนี้
ออกก่อนเลยออกก่อนเลยออก
แล้วไม้มาอยู่ตรงนี้อะไร2แผ่นวะเนี่ยโอ้โห3แผ่นโอ้โหไม้
เอาถามจริง
4แผ่นโอ้โหวิ่งมาเนี่ยทางโรงเรียนเนี่ยมีไม้4แผ่นอะ <laughs>
นะมันซ้ำเหรอใช่เหรอ
โอ้โห ไม่ซ้ำ
เอามันเอามา มันเอามา มาเอา
ไม้แม่งวางแบบเรียงติดต่อกัน4แผ่นงงจัด
ชิบหายแล้ว ไม่ชิบหายไม่ตาย
ไอคนนั้นโดนอีกแล้ว
ใช่แล้วก็วิ่งมาบ้านเล็กด้วยเจริญพร
เจริญพร เพื่อนอีกคนไม่ปัด
ตอนนี้อยู่ไหนฮะเนี่ย
อยู่โรงเรียน มา เนี่ยดูดิไม้ตรงนี้1แผ่นเนี่ยตรงนู้น1แผ่นตรงนู้นอีก1แผ่นตรงนู้นอีก1แผ่นเนี่ยนะนู่นน่ะ
ไปไปไปฮิวฮิวฮิว
<laughs> เป็นล้มอะไรกันตรงนั้นวะเนี่ยเครื่องเดียวไม่ยอมปั่นกัน
เดี๋ยวผมบล็อกให้ทีหนึ่งแล้วถ้าเกิดฆาตกร ไม่ไล่ไม่รู้จะพูดว่าไง
แล้ววิ่งไปด้วยกันเลยนะไม่มีใครปั่น
ไม่ต้องหนี
ปั่นเดี๋ยว <laughs> อยู่พี่
โอเค เออขอโทษเพื่อน <laughs> ขอโทษ
เขาไม่ปาขวานเหรอวะ เออ
อ้าว อ้าว
ทั้งวันทั้งวันทั้งคืนทั้งวันทั้งคืนตัวนี้
มาบ้านเล็กได้เดี๋ยวรอเปิดประตู รอเปิด ไม่ใช่ประตู ท่อ มามามาเลยมาเลย
หลงหลงหลงเจอตันหน้าแล้วก็ไฟฉายเข้าไปถึงกระหล่อนไปไม่เป็น ไปไม่เป็นนะตัวนี้
เฮ้ย รอดสี่รอดสี่ละ
หลุดนะหลุดนะตามมาแล้วตามมาแล้วมันตามมาแล้ว
กดอะไรเปิดท่อเธอที่
เปิด ไหลลงไปด้วยแม่งมีโนวัน
มันกดเปิดท่อไม่ได้ตอนแรกอ่ะ
ตอนแรกพี่เอากุญแจไปอ่ะมันก็เป็นฮิวตัวเองเว้ย โอ้
ทำไมมันกดเปิดท่อไม่ได้วะนะ
เกือบไปดีนะคานลงไปเร็ว ฆาตกรตัวนี้โดนด่าเป็นภาษาจีนด้วยวะข้างล่าง
ไหนไหน อืม ใช่หนีมา
รอดสี่ สุดยอดว่ะ ถือว่าประสบความสำเร็จว่ะ